การเข้าถึงนรกในภพปัจจุบัน นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายเป็นลาภของเธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเป็นการได้ที่ดีของเธอทั้งหลายแล้ว ภิกขุทั้งหลายขณะสำหรับการประพฤติพรหมจรรย์พวกเธอก็ได้โดยเฉพาะแล้ว ภิกขุทั้งหลายนรกชื่อว่าผัสสายตนิกะหกขุมเราได้เห็นแล้ว ในบรรดานรกเหล่านั้น บุคคลเห็นรูปใดๆด้วยตา ย่อมเห็นแต่รูปที่ไม่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่เห็นรูปที่น่าปรารถนาเลย เห็นแต่รูปที่ไม่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่เห็นรูปที่น่ารักใคร่เลย เห็นแต่รูปที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น ไม่เห็นรูปที่น่าพอใจเลย ในบรรดานรกเหล่านั้นบุคคลฟังเสียงใดๆด้วยหูย่อมได้ฟังแต่เสียงที่ไม่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่ได้ฟังเสียงที่น่าปรารถนาเลย ได้ฟังแต่เสียงที่ไม่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่ได้ฟังเสียงที่น่ารักใคร่เลย ได้ฟังแต่เสียงที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ได้ฟังเสียงที่น่าพอใจเลย ในบรรดานรกเหล่านั้นบุคคลดมกลิ่นใดๆด้วยจมูก ย่อมได้แต่กลิ่นที่ไม่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่ได้กลิ่นที่น่าปรารถนาเลย ได้แต่กลิ่นที่ไม่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่ได้กลิ่นที่น่ารักใคร่เลย ได้แต่กลิ่นที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ได้กลิ่นที่น่าพอใจเลย ในบรรดานรกเหล่านั้น บุคคลลิ้มรสใดๆด้วยลิ้น ย่อมลิ้มแต่รสที่ไม่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่ได้ลิ้มรสที่น่าปรารถนาเลย ลิ้มแต่รสที่ไม่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่ได้ลิ้มรสที่น่ารักใคร่เลย ลิ้มแต่รสที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ได้ลิ้มรสที่น่าพอใจเลย ในบรรดานรกเหล่านั้นบุคคลถูกต้องโผฏฐัพพะใดๆด้วยผิวกาย ย่อมสัมผัสแต่โผฏฐัพพะที่ไม่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่ได้สัมผัสโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาเลย สัมผัสแต่โผฏฐัพพะที่ไม่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่ได้สัมผัสโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่เลย สัมผัสแต่โผฏฐัพพะที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ได้สัมผัสโผฏฐัพพะที่น่าพอใจเลย ในบรรดานรกเหล่านั้นบุคคลรู้แจ้งธรรมารมณ์ใดๆด้วยใจ ย่อมรู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาเลย รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่ารักใคร่เลย รู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าพอใจเลย ภิกขุทั้งหลาย เป็นลาภของเธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย เป็นการได้ที่ดีของเธอทั้งหลายแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ขณะสำหรับการประพฤติพรหมจรรย์ พวกเธอก็ได้โดยเฉพาะแล้ว ดังนี้แล